ข่าวดี บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปผลิตปุ๋ยตาลูกโลกเกลียวเชือกให้กับสกต.ของธนาคารธกส.เป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองและกรดซิลิคอน ชนิดที่ใช้ในนาข้าวป้องกันหอยเชอรี่ป้องกันโรคป้องกันเพลี้ยลำต้นแข็งแรงผลผลิตเพิ่มขึ้น สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนิดที่ใช้กับมันสำปะหลังป้องกันเพลี้ยแป้งเพิ่มธาตุอาหารครบถ้วนเพิ่มผลผลิต สิบสอง ตันต่อไร่ ชนิดที่ใช้กับอ้อยป้องกันโรคลำต้นแห้งป้องกันหนอนอ้อยลำต้นไม้แห้งเพิ่มผลผลิต สามสิบ ตันต่อไร่ ชนิดที่ใช้กับยางพาราป้องกันโรคหน้ายางตายนึ่ง ทำให้หน้ายางนิ่มกรีดง่ายเปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่มขึ้น เพียงแต่ท่านมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรสั่งซื้อได้ที่ธกส.ในอำเภอของท่านเราให้เครดิตนานถึงห้าเดือนโดยไม่คิดดอกเบี้ยสอบถามได้ที่ธนาคารธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านท่านหรือสอบถามได้กับหนุ่มภูพานโทร ศูนย์ แปด สาม สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ อย่าลืม ปุ๋ยตราลูกโลกเกลียวเชือกฟุกเทียนกรุ๊ปมีจำหน่ายที่ธกส.ทุกสาขาใกล้บ้านท่าน